ลิปอะไรนะทำไม
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่คลิปนี้ครับที่ปลายนาหมูกระทะ ช่วงนี้ก็เมื่อกี้น้องๆช่วงแรกนะครับ ลงแล้ว ไผคิวไผขึ้นมานี่วันนี้ก็ต้อนรับลูกค้า ได้ข่าวว่า เมื่อนั้นเพิ่นสอดแจ้ง แม่นบ่สวัสดีครับน้อง น้องหยังเนี่ย
ค่ะ น้องริวค่ะ
ริว ที่ม.กาฬสินธุ์นี่เนาะ
ค่ะ
เอกอะไรครับ
เอกภาษาไทยค่ะ
เป็นคนไส
คนเขาวงค่ะ
เขาวงกาฬสินธุ์เฮานี่เนาะ
ค่ะ
โดย โอ้บ่แม่นเขาวงผู้ไทยตอนนั้นโอ้โดยนี่มันสปป.ตีโอ้ยผู้ไทยสิเหลือไปเพ้อ
โดย ผู้ไทยค่ะ ผู้ไทยค่ะคนเขาวง ไปซิเลอร์ไปเพลอ
เออมักกะเพ้อ
มาน้ำหมูค่ะ
ตีเอาอีหล่า
สวัสดีค่ะ
เออ โอ้ยเปิดเพลงก็เปิดบัดนี้ มิวเอ้ยลิขสิทธิ์เข้าเต็ม
ใหม่ค่ะ
เลยเหรอคะ
ๆน้องใหม่เออบ่แม่นให้เพิ่นเปิดโลด
เพิ่นอันนี้อยู่
เออเฮาก็เว้ากันไปนี่ล่ะ
เช็คซาวเช็ค
อยู่เขาวงค่ะ
เขาวงเนาะ สวัสดีครับ
ไทย
สวัสดีค่ะ
สาวผู้ไทยสิเหลือโอ้บ่แม่น
เอ้ยค่ะ หนูเป็นคนอุดรค่ะ
อุดร เอกเดียวกัน
เอกภาษาไทย
ภาษาไทยปี
ปี3
3โอ้ยว่ามันปี1ปี2ว่ามันเฟรชชี่ อันนี้ล่ะคุณครู
ชื่อว่าลูกตาลค่ะ
ลูกตาลอ๋อนี่เดี๋ยวลูกตาลจะขึ้นไป สิเพลงหยังมาในเพลงอะไรวันนี้
เปลี่ยนความตั้งใจค่ะ
เปลี่ยนไปใส่ตั้งใจไปใส่
<laughs> ตั้งใจมากินเบียร์ค่ะ
อ๋อ มาจากเทื่อแล้วไปนาหมูกระทะ
สองครั้งค่ะ เพิ่งเคยมา
เพิ่งเคยมา
แล้วก็ติดใจก็เลยมาอีก
ถามเป็นหยังขึ้นได้กลับมา
เอาหนูมักบรรยากาศค่ะ บรรยากาศมันด
มัก โอี้
แบบนั่งกินหมูกระทะชิวๆอยู่ปลายนาแต่วันนี้มากินเบียร์ค่ะ
เมื่อนั้นได้ข่าวว่าฮอดตีใด
วัน ที่สองค่ะ
ตี2ชมดาวว่าแม่นดอกตี4เพิ่นว่า
ไม่ถึงค่ะ
เอา ชอบเพลงแนวไหนลูกทุ่งหมอลำ
ชอบเพลงลูกทุ่งค่ะ
อ๋อ เจ้าของร้านนี้ก็รู้ใช่ไหมว่าพี่ปอมแปมเขาเป็น
รู้ค่ะ
หมอลำ
เป็นหมอลำค่ะ
เอาหมอลำบัดที่นี่เพิ่นอยู่
ไปทางหุ่นนะคะ
บ่เดี๋ยวสิไปอยู่ เพิ่นอยู่สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีผู้รู้จัก สาวน้อยบ่นี่
คะ
รู้จักไหมสาวน้อยเพชรบ้านแพง
รู้จักค่ะ
รู้จักใครศิลปิน
รู้จักบอสโจกับอุ๋งอิ๋งค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
อุ๋งอิ๋ง อ๋อ อุ๋งอิ๋งนี่ติดตามเพิ่นตั้งแต่ไหน
ติดตามตั้งแต่ตอนที่ว่าอันไปไอ้ อิหยังอยู่หลังฮ้านไหมค่ะ ไป
ออดิชั่น
ออดิชันแม่นค่ะก็ตั้งแต่นั้นแหละก็เคยฟังเพลงอัน
ลอง
อิหยังตั้งแต่หลังฮ้าน
เพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน
ใช่ค่ะ
คือตอนนี้ก็ถือว่าน้องเพิ่นประสบความสำเร็จเนาะ
ใช่ค่ะ
เห็นเพิ่นมีบ้านมีรถแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะแม่น
จาก ที่เด็กตาดำๆคือเพิ่นว่าน่ะร้องเพลงเปิดหมวกเนาะ
เก่งมาก
เอาในนามที่เป็นครูเอาว่าที่คุณครูนี่มีความรู้สึกกับน้อง
และเสียงเพราะด้วย
อุ๋งอิ๋งจั่งใดหนึ่งละเรื่องที่ติดตามน้องคือเรื่องอะไร
ก็แบบ
เสียง
ความสามารถ
อ่า
น้ำเสียงแบบมันเพราะแบบมันฟังแล้วมันติดหูไหมค่ะแบบ
อืม
แล้วก็เห็นความตั้งใจของน้องที่แบบความกตัญญู
อ่า ความกตัญญู น่ะ ขอบคุณนะครับความกตัญญูเพราะว่าอย่าง น้องก็ คือทำให้พ่อให้แม่เนาะสร้างไม่ว่าจะ
ใช่ค่ะก็เฮ็ดอิหยังก็คิดฮอดครอบครัวแหมค่ะแม่น
ครับ เอา
ก็ ส่ำน้องก็อาจจะเป็น idol สำหรับผู้ใดหลายๆคนแบบนี้ค่ะ
สำหรับเด็กเด็กน้อยที่มีความฝันเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ คนที่เขามีความฝันแบบอยากทำในอาชีพ ร้องแบบชอบร้องเพลงแบบนี้แหมแบบเป็นหมอลำแบบนี้แหมค่ะแบบคนเขามัก
ครับ ครับ
ก็ เลิศค่ะ
อืมถือว่าเราก็ ถือว่าส่ำเป็น FC เนาะถ้าว่ารู้มาปานนี้
ก็
เมื่อกี้คือเห็นได้ยินเสียงร้องเพลงหอบฝันอยู่ จักหน่อยจักท่อนแหน่
โอ้โฮหนูร้องเป็นนิดเดียวหนึ่ง
คุณครู เอาพี่ได้ยินอยู่เมื่อกี้หอบเอาความฝันน่ะใช่ไหมเออเอา3 4
<laughs> ริ้วลองเป็นก็หนู
เอาหนูร้องแล้วก็ให้ครูเนวอีกคนหนึ่ง
นี่หนูจะขึ้นเวทีแล้ว
เอาก่อนจะขึ้นเดี๋ยวพี่บอก
หอบเอาความฝัน มา สอบอยู่หลังฮ้าน
อืม
แค่นี้เลยค่ะ
เหมือนฟ้าบันดาล
บันดาล
มีค่ะ
พาฝันเหมารถมาส่ง
อืม อีกท่อนหนึ่ง
เอากูสิไปร้องเพลงน้ำเปื่อยแล้วดิ
<laughs> เออ
ช็อตแล้วค่ะ
บ่ช็อตดอก
พอแล้ว
คืออ้าวเชิญน้องลูกตาลเพิ่นสิขึ้นไป
อ๋อเดี๋ยวเพิ่นเชิญหนู
เออเดี๋ยวเพิ่นเชิญ
ให้เพิ่นร้องเปิดวงก่อน
อ้าวปานนั้นเด้เพิ่นมาค่ะ ไป อ๋อ เดี๋ยว
นิวเปิดเน็ตให้หน่อย ฮะ อ๋อมันรับ
ลูกตาลไปแล้วครับ
ปาด
พ่อ เมื่อกี้
ฮะ
เว้ากับอัน FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง
ว่า
เพิ่นร้องเสียงดีดี ก็เลยบอกว่านี่เด้อพ่อฮักอุ๋งอิ๋ง
ครับบ่ได้เมื่อง่าย
ให้พ่อเพิ่นไปยามแหน่ว่าซั่น
ป้าจนย่านนอนนี่อยู่องค์ทรงเรียบร้อยพี่สวลิขสิทธิ์
ป๊า
ดี
เลยลาออกไปเป็นแม่บ้าน
อาจารย์เรามาหา
แบกรับกับการถูกเอาใจกัน
หายหยุดเอา
เมื่อน้องหมดความสำคัญก็เลือก
แม่นแมวด้วยนี่
บ้านให้กลับไปหา
เสือมองแล้วเสือมอง
ไอ้คงคิดว่าน้องมา หมู่เก่า อยากนอนก็เบา เอาจริงแล้วก็บอกกล้า แต่หลายเถื่อโพดที่ไอ้ขอโทษแล้ว จึงขอไปเก็บดาบหน้า ลากรุงลาทุกความเป็น ไป อยากบอกว่าหัวใจหญิงบ่ฮักไผจริงบ่ยอมปล่อยตัว จริงใจแล้วเจ็บเก็บเอามาพันผัวเขาจบกันแล้วทุนหัว น้องยอมถอนตัว ให้พ้น ทางใจ
เบิ่งเนี่ย ในความจำโทรศัพท์เรานี่มีแต่คลิป คลิปหยังคลิปโป้
วันนี้ทางร้านจะให้ร่วมแจมกี่ผลงานเพลงดีคะ แจมไปเรื่อยๆเลยนะคะทางร้านโอเคมากๆต้นฉบับต้องมีปลาบุลุกนะคะ
เอาปิดเอา
อันนี้ของแท้ อันนี้ของแท้นะคะ วันนี้เนื่องใน
อ่า
วันเกิดนะคะ
ปอมแปม ไอ พ่อเข็มบอกว่า ขอให้ไอ้น้ำตาลขึ้นไปฟีดกับไอ้ลูกตาลไอ้ลูกตาลขึ้นไปฟีดกับ น้ำ
อ๋อ
ครับ
น้องลูกตาลสะดวกไหมคะตอนนี้เขาจะ featuring กันแล้วนะคะ
มาเลยมาเลย
มองดาวสาย
พึ่งลูก